สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วน เหมือนเช่นเคยครับ ทำงานครับมื้อนี้ เบิ่งสภาพบ่อครับ อันนั้นแม่ลังครับ บ่อลูกลัง เบิ่งครับว่า เจ้า DX 140 LCA DOOSAN หนุ่มเกาหลี หนุ่มแดนเกาหลีเบิ่งครับเบิ่งสภาพครับ งัดแม่ลัง บ่อนี่ก็ อยู่แถวแถว บ้าน บ่แน่ใจครับว่าบ้านนี้ยัง แต่ว่าก็อยู่โซนอำเภอเมืองหนองคายนี่แหละครับ เอาดินออกครับ ลึก6 เมตร ประมาณ2 ไร่ครับ เบิ่งสภาพบ่อครับ ยางชั้นครับ นี่ก็เกือบจะได้ความลึกแล้วครับ เก่งครับ DOOSAN DX140 LCA ตัวนี้ สู้ดินแข็ง สู้ได้ทุกสภาพงานครับ อัปเดตการทำงาน ว่า จาก ลอกนาต่ำ ตอนนี้ก็มาสู่ดินแข็งครับดูครับเบิ่งสภาพครับ ถึงดินดานแล้วครับ เบิ่งระดับความลึกตอนนี้ก็ประมาณ คือสิเกิน6 เมตรแล้วครับนี่ เกิน6 เมตรแล้วครับ ดูครับดูสภาพ ยืนอยู่ข้างบน สบายแล้วเลย ครบ1 เดือนเต็มครับ สำหรับDOOSAN DX140 การทำงานก็ยังบ่ทันมีปัญหายังบ่เจอปัญหาหยังครับ แต่ว่าก็เป็นการทำงาน ลองดินแข็ง เป็นเทื่อแรกของ DOOSAN ครับ ลองสู้กับแม่ลัง ตอนนี้ก็ผ่านสั้นแม่ลังแม่ลูกลังไปแล้ว ตอนนี้ กำลังจะสู้กับดินดานครับดินตับมา แถวบ้าน ห้องดินตับมาครับ เป็นเหมือนก้อนหินครับสีแดงๆนี่ครับเบิ้งลักษณะ ความแข็งกับ หินดีๆนี่แหละครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ กับการทำงานของ DOOSAN DX140 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนองคายดินด่วน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ครับผมมีคลิปอะไรเด็ดๆก็จะลงให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ